สวัสดีครับ หมอลำพาไปเพลิน Channel ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ต้องยินดีกับบอสนกพงศกร ผู้บริหารวงหมอลำเสียงวิหคครับ วิทยาลัยการอาชีพหนองหานสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา ขอมอบโล่เกียรติคุณเพื่อแสดงว่านายพงศกรแสนภักดี ได้รับการยกย่องเป็นศิษย์เก่าดีเด่นด้านการประกอบอาชีพส่วนตัวให้ไว้ณวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ จากดรพงศักดิ์วงศ์ป้อมนะฮะ ก็คือผู้อำนวยการวิทยาลัยการอาชีพหนองหานนะครับ โอ้โห งานนี้บอสนกเราเท่เลยนะฮะ เท่ระเบิดเลย <laughs> ยินดีกับบอสนกพงศกรด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เรื่องราวดีๆก็มีนะ บางครั้งเนี่ยเราจะไปเสพแต่เรื่องราวที่ไม่ดีกับคอมเมนต์แย่ๆลบๆ อย่างนี้ก็ไม่ถูกต้องนะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วเหรียญก็ย่อมมักมีสองด้านเสมอนะครับ มีทั้งด้านดีแล้วก็ด้านไม่ดีนะครับ เราเลือกจะเสพด้านไหนก็อยู่ที่ตัวเรานะ มันเป็นความสุขของเรานะครับ ฉะนั้นการมองคนเนี่ยเราก็ต้องมองให้ลึกซึ้งแล้วก็ดูให้ลึกซึ้งด้วยเช่นกันนะครับ ยังไงก็ต้องขอแสดงความยินดีด้วยนะ หล่อทั้งกายทั้งใจมีความสามารถเหมาะสมคนดีของสังคมนกพงศกรนะ ยินดีด้วยนะครับ นกพงศกร งานนี้ก็ต้องฉลองซะแล้วนะ <laughs> นะครับ นกพงศกรเนี่ยเป็นศิษย์เก่าที่ดีเด่นนะครับ ในเรื่องของความสามารถเรื่องของการเป็นผู้นำนะครับ แล้วก็การที่เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคนรุ่นหลังๆได้เห็นว่าศิลปินเนี่ยเมื่อเป็นแล้วเราสามารถพัฒนาต่อยอดให้กับองค์กรได้อย่างดี แล้วก็สามารถนำวัฒนธรรมของภาคอีสานไปเผยแผ่ให้กับคนที่รับชมได้นะครับ การยอมรับการที่ทุกคนเนี่ยให้การต้อนรับอย่างดีเกี่ยวกับเรื่องของการไปปรากฏตัวที่ไหน เสียงวิหคไปจังหวัดไหนย่อมได้รับการต้อนรับอย่างดี นี่คือจุดที่ดีที่สุด แล้วก็เป็นอะไรที่ดีมากๆครับ วิกแทบแตกครับผมไปที่ไหนนะ แล้วก็ในเรื่องของดราม่าต่างๆ ไอจุดที่เป็นที่แอดเคยบอกว่าเหรียญสองด้านอะนะ ก็เป็นด้านที่ไม่ดีอ่ะ ตรงนี้อย่าไปจำนะครับ เพราะว่าด้านที่ไม่ดีมักจะทำร้ายเราเสมอ มักจะทำให้เราไม่มีความสุขในการเสพนะครับ เราไม่ต้องไปจดจำด้านที่ไม่ดีนะครับ เพราะว่าด้านที่ไม่ดีมักจะเป็นจุดที่เรียกได้ว่ามีหลายท่านที่ไม่ชอบเนี่ย ชอบเอาปัญหามาใส่ ชอบเอาขยะมาทิ้งไว้ ชอบใส่ร้ายป้ายสี สิ่งเหล่านี้มันจะทำให้ตัวแฟนคลับเนี่ยบั่นทอนนะครับ แล้วก็ทำให้ศิลปินเนี่ยรู้สึกแย่ แต่ศิลปินก็ไม่รู้สึกระคายเคืองแต่อย่างใด เห็นไหมครับ คนดีต่อให้มีอุปสรรค ต่อให้มีปัญหามากมายขนาดไหน ให้มีสิ่งชั่วร้ายเข้ามานะครับ ก็ มีแต่รางวัลเข้ามาหา มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหา สุดท้ายแล้วก็ยินดีกับบอสนกพงศกร ผู้บริหารวงหมอลำเสียงวิหคนะครับ ที่ได้รับโล่เกียรติคุณนี้ไปเลยนะนะ ก็คือสยบดราม่าไปเลยนะครับ ว่ากันดีนักเป็นยังไงล่ะ จัดโล่ให้เลยสักหนึ่งแมตช์นะครับ วันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกัน เดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับ สวัสดีครับ